สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ เฮาก็ได้ปลามานะครับจากเข้าไป ยังก็
ไปดูดปุ่ม
ไปดูดโป้ม นะครับเฮาก็สิมาประกอบอาหารนะครับ ไม่รู้ว่า น้องผางสิได้เมนูอิหยังนะครับสวัสดีครับน้องผาง
สบายดี
น้องผางเฮ็ดเมนูหยังล่ะ
พี่อ้อเอาไหม
ขอจังไดเนาะ
อ้อใส่ ตำแบบขั่วให้มันหอมก่อน
พี่ถึกใจอีแม่เนาะ ครับ พี่น้องปลา อันนี้
อันนี้ส่วนหนึ่งก็ซื้อ
ปลาซิวเนาะ
แม่นปลาซิวอันนี้อันนั้นก็หอยข้างในก็แม่นปลา
ไหนไหนไหนครับ นี่นะครับพี่น้องส่วนหนึ่งก็
นี่มันยังเงาแล้วตอนนี้
ปนได้หลายขับ ก็ได้หลายขับอยู่
แม่นปลาข้อปลาดุกปลาเข็ง
อันนี้เป็นหอยนะครับออม แซ่ไปออม
ใส่น้ำไว้ให้มันนั่น ขาวก่อนค่อยออม
น้องพามก็ยัง ออมแม่มอยู่
แม่น ยังบ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อวานพาสิเปลี่ยนเสื้อกะมาเฮ็ดอีกนี่มันเปื้อนอีกนะ
สั้นว่าเป็นไงสั้นว่า
คือจะคือปลาเขาเรียกอยู่ไทยแน่นอนนะเห็นปะ
ได้ปลามัดนี่
เขาเรียกเป็นปลาบูคำตัวนี้
บ่
แม่นเห็นว่าคือปลาเขาเลี้ยงอยู่ไทย
ฉันว่าอยู่กับพ่อเฒ่าเป็นยังไง อยาก
อยู่กับพ่อเฒ่ามัดเช้าบ่บ่ได้ยัก เรานอนนำเราเด้
ว้าย
เราป้อนข้าวอิ่มเรียบร้อย ตอนนี้ไปลิ่นไซโบตอนนี้นะ
ลัง
บ่ให้บ่ยาก บ่ยากเลยอยู่นำพ่อเฒ่านะ
แต่เบิ่งน้องพางสิเฮ็ดใส่จังไดน้อง สิมกใส่หมองหรือสิมกใส่ตองก็ถ้าเบิ่งนะครับ
ตองบ่มีอ่ะ
ฮะ
ตองบ่มี
ตองบ่มี
มกใส่หม้อ
แม่แล้วเข้าไปยัง
แล้วเขาไปเอาของใบเพเลือดอ่อน
ฮะโอ้แกงได้ผักอีเลือดคักนะแม่ ฮะแม่แล้วรู้ว่าเขาไปหาป่า
เราฮู้ ที่เลือกแล้วว่าสิไปเพราะเราอยากไปตัดลำมัน
เออ
เราก็เลยไปตัดลำมันก่อน
ครับบักนาวอันนี้เฮียนเฮาต่อซาดมาใหม่นะครับพี่น้องตะกี้สิมีฮอดนี่
แม่น
อันนี้ต่อมาฮอดพี่
เข้าได้บ่เบะ
ได้ในเราไปฮอดผุนแล้ว
เบะทางบ่อนข้างแล้วพี่แห้งอ่อนเบะ ทางสวนเฮาพี่นะเบะ เขามาอ่อน
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเหรอเพื่อเปิดการมองเห็นให้นะ <laughs>
น้องผางเปื้อนเบิด
เนาะ
ม่วนหลายเด้
เนาะ
ม่วนหลายเด้เพิ่นว่ามื้ออีก2-3มื้อเพิ่นก็ไปอีกเพิ่นว่า
คันพี่น้องมักก็คอมเมนต์มาอีกนะครับพี่น้องการหาปลาเนาะผม
ไปอีก
ส่วนตัวโดยส่วนตัวผมมักไหมจังซี่ไหมได้รุ่นดี
แม่น
มันก็สิบ่ได้เฮ็ดเต็มที่นะครับพี่น้องเพราะว่าผมเป็น คนไทยผมก็อยากนั่นนี่ดอก อยากลุยอยู่แต่บ่มีไผถือกล้องให้
แม่น
ต้องพางกันก็ลุย อ่ะ
มีเพื่อนเบิด
เปื้อนเบิดเนี่ย
สุดมอมแมมเบิด
กล้องก็ มุนคือกัน
แม่นกล้องก็มีแต่ขี้ดิน
อยากให้ผมอยากถ่ายทอดให้บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งมันม่วนเด้พี่น้อง
ถึง
ม่วน
ปลาใหญ่สุดหลายเฮาก็ บ่ค่อยจับได้ดอกเพราะว่าเฮาบ่แม่นนั่น ฝีมือหาปลาแท้ๆบ่ได้เซียนมีแต่เพิ่นนั่นแหละ
มันเซียน มันเซียนเนาะ
แม่นมีแต่นภัยสอนกับน้องแอก
มันก็ ใจดีนะครับพี่น้องเพิ่นให้เราไปนำ ใจดีอยู่ ให้บ้านก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันดีนะครับพี่น้อง ให้ลูกให้หลานได้ไปนำ
ที่แรกว่า ไปหลายคนนะที่ไหนได้มีแต่สองผัวเมียเพิ่นไปเพิ่นก็ไปเด้ ที่น้องเอิ้นนะเพิ่นว่าไม่แม่นเสียงน้องนะเพิ่นว่าเสียงอัน อีแม่เสียงคือกันเด้
โอ้
แต่ว่าป้าแนกกับลุงกาฬสินธุ์จังซั่น
เออ
มาแล้วบ่แม่น
ครับพี่น้องเดี๋ยว เมียแล้วเอาโอ้ยแม่เฒ่าผมต่อยผักอยู่ <laughs>
อ้ายจับผูกปลาเขามาเลยว่ายังเจ็บ
เออ ปาก พังเลยครับนะ เห็นครัวเขา ทางอูหมอ น้องคำนางก็กลับบ้านแล้วเนาะ
บ่แม่นไปไทยแล้วบ่มัน
ว่าสิไป เฮ็ดงานอยู่ไทยว่าซั่น ท่านว่ากันเรียนญี่ปุ่นนะครับท่านว่า
เพิ่นว่ากันอยู่นะ
<laughs> พอแล้วเบิ่งโทรศัพท์เนี่ย ได้โทรศัพท์ใหม่เด้อ
แม่น
<laughs>
ได้โทรศัพท์มา
เดี๋ยวให้ต้องทางเตรียมเครื่องเนาะ ข้าวคั่วหัวหอม หมกหม้อเอ้าหมกหม้อคือบ้านเฮาเนาะ อื้อใส่บ่
ฮะ
อื้อ
บ่มัก
มักเนาะคนละอย่างเนาะ
มันบ่แซ่บคนละอย่าง
น้องโจไปใส่
แม่นลงเรียนตอนแรงบ่
เอ้ากี่รูปไป
คนละคู่เด้คนละห้องเด้ เออ
เสียบน้ำบ่
บ่ นายาน้องลงพดน้ำถึกแล้ว
โอ้ ฮ่าฮ่า
ไปล้างก่อน
ตอนนี้ น้องพังกับ ปรุงเครื่องนะครับใส่ยังเนี่ยแหละ
ใส่เด็กผงชูรสกับเกลือ ดีนิดนึง
อืม นะ ถ้ากิน อาหารจากธรรมชาติเท่าไหร่
แม่น
นะฮะ ก็สิ คั่วบ่คั่วบ่ละ
แม่นขั่วใส่น้ำละลาย
อืม บรรยากาศคือฝนสิตกนี่แหละครับพี่น้อง
แม่น ครึ้มเลย
อืม ใส่น้ำจักหน้อยนะครับ
เดี๋ยว
ไปเบิ่ง หมกหม้อบ่ปิดใส่บ่บัดนี้ นี่บ้านเอื้อนนี่ยังเนี่ย
ฮะ
บ้านเอื้อนนี่ยัง
อ๋อ
วะ อืม เสียบครับ
กินเด้อ
ใส่ผักยังหลาปะเนี่ย
ฮะ
ใส่ผักยัง มีเลือดบ่
เตรียมผักอีเลิศไว้ใส่
ผักที่บ้านเอิ้นผักนางเลือด
แม่น
ผักนางเลือดนะครับเนี่ยโอ้ ใส่ขั้นตอน อันนั้นเดี๋ยวผักอีตูบ่ใส่บ่
ใส่คือกัน
มีบ่
นี่
อืมอีตูก็มี
มันกดก้อนจะใส่ใกล้สิปรุงก่อนจะใส่
อืม
ใกล้สิปรุงก่อนจะใส่
อยู่ไฟใส่จักหน้อย เนี่ยเราก็ ล้างถ้วยทั้งนอกนะครับแม่เฒ่าผม ตำข้าวคั่วบ่ตำข้าวเบื่อ
ใส่จังหน่อย
พอมันแซ่บเนาะ ตำใส่พริก อบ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  ปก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 เลยครับพี่น้อง กดบุบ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 แล้วอ้าว ใส่บักพริกเข้าไปใส่ไปผักอีเลิศเข้าไปอีกแซ่บนะครับพี่น้อง นี่แม่เรากินบ่
กิน
ใส่ปลาแดกบ่อันนี้
ฮะ
นี่อยากให้เราตั้งหากบ่
ใส่อยู่บ่ปลาแดก ใส่ก็ใส่ ใส่บ่
ใส่
ใส่ก็ใส่
ไม่แซ่บไว้นัว ก็แบ่งให้เราตั้งหาก เพราะว่าเมียเราบ่กินปลาแดกนะครับ
เริ่มหลังว่ะ
นั่น เลือดผักอีตู เย็นเย็น ได้ฟีลขนาดเลยมื้อนี้บ่ฮ้อนอากาศ
เย็นเย็นเนาะ
คือฝนสิตกนั่นแหละ อันนี้แบ่งให้อีแม่บ่
อืม
อันนี้บ่ใส่ปลาร้าปลาแดกเนาะ นี่แล้วมันแซ่บอยู่นี่ละบางเลย ขาดไม่ได้เฮา
คนแล้วก็มันเปื่อย
เนี่ย
มันสิคิว เนื้อปลามันสิเปื่อยแล้ว กดไลน์
โอเค แซ่บเลยครับพี่น้องบัดนี้ ทานเนาะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวได้กินเนาะ น้องฟางสิไปอาบน้ำนะครับผมก็สิไปอาบน้ำเหมือนกันนะ
อาบน้ำกินน้ำก่อน
นี่แบ่งของอีแม่นะครับนะ
ตัวมอมแมมเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
แม่นะครับมา เด้อพี่น้องกินข้าว
จับมือ
ป่าเขาแบบอร่อยบาท
จับแขน
แน่รสชาติละ
แซ่บอยู่
มา เยี่ยมพี่น้อง
แอะ แอะ
ก็ยัง
เป็นยังไง
มาบุ เรื่อง อร่อยไหม เฮ้ย
บาพี่บาก็บ่มาหาพวกล่ะ
มาครับ ตั้งกล่องเลยพี่น้อง กินกัน
จะบอก
งามโทรมาหานะครับกินข้าวอยู่
จ้าก่อน
โอ้แซ่บพี่น้อง
จ้า
อ๋อ
จ้าเร็วลูก
ยังมีอยู่
น้อง
กินข้าว
ยังไง
กินข้าวได้ดองเอ้ยกินข้าวง่ายได้นี่ได้
เนี่ย
ฟังเด้เท่าเว้าฮะลูก ฟังเด้เท่าเว้าชมน้ำนาอีหลาจาก
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินขนมว่ะ
เอื้อยเพิ่นเว้า
เออนั่นแหละเบอร์เอ้ยเพิ่นเว้า
แล้วอาก็เลยว่าน้องมันไม่มีขนมกินสมน้ำหน้ามันอยากไป
เออ
เอ้ยเพิ่นบ่เว้านะ
เออ
เออ
งานนั่นที่จำเจ้าของไม่ได้เลย
เออ
เดี๋ยวมาก็จำไม่ได้ได้หน่อย
เออเพิ่น
จับมือ
เอาเลยลูกเอาเลย
เอามา
ยัง
ก็สวยกับ
เอามา
มกปลา
เอามา
มกปลาซิวปลายังไงกับกุ้งกับเหนียว
มกป่าน้อย
เนาะ เบิดแล้วจ้า
ไปหาปลานะเพิ่นเอาจักไปดูดแม่ ย่าไปเฮ็ดน้ำกัน ดูดซองว่างนี่แหละกะเพรามายังฉันว่าให้อะมันไม่ให้
อยู่น้ำเขาก็ยากเลยมาอยู่แล้ว
อยู่ในอีพ่อคนอยู่ในอีพ่ออีพ่อเอาคนเดียวเมื่อเช้าเนี่ย
มันอยู่เฉย มันอยาก
ว่าเมียโทรไปเยอะมาติด
มาเตียด
ติดแต่คำนั่งเดิมแม่ก็เลยตัดสายไปสองคนมาติดเป็นไหนเนาะ
โอ้ยมันไม่ขึ้น
ไปบนนั้นห่วยบนนั้นมันบ่มีขึ้นเนี่ยมันมืด
โอ้ กินไก่ซีเบิดนะครับพี่น้อง แซ่บหลาย
จ้า
ติดมันหาใครกิน
แม่ให้ยังแม่
แกงปลา
โอ้แม่เฒ่าผมสิแกงปลานะครับพี่น้อง อันนี้แกงปลาใช่ยังแม่
แกงปลาซะมื้อ
โอ้ หนาวๆนะแม่คือฝนสิตกนี่เนาะ
เออ ฝนสิตกแล้วหนาว
ปลาที่เราไปหามามันเศร้าเลยนะครับเนี่ย
ลูกไปหามาเท่าเลยล่ะ
โอ้
ปลาโป่งดูด
นี่ดีสบายนะแม่เนาะ คำนั่งไปแล้วเนาะไป บ้านแฟนแล้วเนาะไปบ้านผัวแล้ว
บ้านผัวแล้วเมื่อละ
เนี่ยเนาะครับเฮ็ดได้น้องๆนี่แหละครับ
เฮ็ด เมือผัวแล้ว
เงี้ยผัวเลยก็อยู่ซำนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ไอ้จีนกี้หนังตัวเนี่ย
อีนางไว้ผิกด้วย
ไม่ได้จี้เอ้ย
เอาไม่มาผิกดูลูกเอาเล็กเอาหน้ามาผิกนู่นลูก
ที่ฝนสิตกนี่แหละเนาะ
เออ
หนาวเลยพี่น้อง
หนาวแห้งล่ะ ฝนสิมา
บ้าน ฝนสิมาบ่นะ จี้มันสิใหม่กวนสุกสิใหม่มันสิบ่ได้กิน
ว่าจี้นี่ล่ะ
เก็บเทียบเลย
เอ้าอีหล่ะว่าละตู้ว่ะ ยังไปพัด
ยศจี บรรยากาศได้นะครับพี่น้อง ขวนกุ้มเลย
เออพัดแล้วแหละขยายออกละมันอยากหลุดละ
อืม พางนี่คุณ พางก่อนขอฉันว่า ตาอี ตาอี ตาอีกินข้าว อาจี
เห็นดิพ่อ น่ะ นี่ความดื้อนะ
อ้าว
เอาละมามัมน้ำกัน
ดมตุ้ยวะกินข้าวตุ้ยวะลูก กินข้าวกับยังล่ะ
ขนมกับอันปลาเบิดแล้ว
อืม เดี๋ยวฝนตกบ่พัง
ช่วงคือฝนตกเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสิ
เอาบอ อะไร พี่โชวาโทรมาไหม โชวา ฉันว่า เอาบอ
เอาดูนี่เนาะ มานี่
รู้ว่าเขาสิได้ยังกินแล่นเนาะ เฮ็ดยังพังเฮ็ดยังกินแรงมื้อนี้
แม่เราแกงปลาใส่น้องมาชิปิ้งเขา
โอ้ ปิ้งข้าวจี้นั่นครับพี่น้องบรรยากาศ ได้ลมวีวีแล้วพี่น้องน่าสิ มีฝนตกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับอากาศเย็น เพราะว่าอยู่นี่ห่างมาจากเวียดนามนะครับ ห่างจากเวียดนามก็ประมาณ80กว่ากิโลแหละเส้นนี้ ถนนหมายเลข12 ห่างจากท่าแขกไป10โลมึงไอ้โจ้แล้วพี่น้อง ผมโทรไปถามแม่ว่าอยู่บ้านฮ้อนนะครับ อยู่นี่หนาว
งานแล้วคนอยากจ้า
จ้า
จ้าว่าซั่น อาจ้าจ้าไหนหวัดดีจ้า
อาโจ อาโจพอน้องนะ
อาจ้าก่อน
จ้าอี
เอาพูดแรงๆพูดแรงๆ เอามามัมก่อนลูกมามัมก่อน
มาแล้วก็จี้จี้นะครับพี่น้องเนี่ยผมผ่านบอลเขาลูกก่อน
เสร็จแล้ว เอาน้ำมาให้กรานกินแน่เบะ
น้ำแล้วไผ่
ตอนนี้ แล้วก็จี้เขานะครับพี่น้อง โจมันกินน้ำมันอยู่วะ
อย่าไปลูกอย่าไป
ชิบกินอยู่บ่
คำคูณนี่ก็ไหน
เอาเจ้ามากินนี่สิแล้ว
มันจะไปทางไหนเล
มันบอกซื้อๆเนาะ
ยลูกสาวพ่อเนี่ย
ขี้โม้สิ
ไปใช่ลูก
อีโม่
มาเบเปล่าน้ำให้บางเนี่ยอยากกินมะ
เท่า
ใช้น้ำเวลาอยู่ใช้สาย
เอามายังให้น้องน้องสิล่างในคลิปนี่วะ
จะใช้น้ำเวลา
อืม ไป
มายัง
ไม่ใช่อันจอกมันนี่
จอกมันเนี่ย
ปาด
โจจับมันกินนี่
ซึ่งไปผู้สิเยื่องไดเนี่ย
หลังไฟอ้อมข้าง
เย่
หลังไฟอ้อมข้าง
ไปกวนเก้าพุ่นบ่
ไม่ได้ดูเว้ย
ว่ากวนใหม่
กวนเด้อ
จัก เขาไม่ได้ไปกวนเก่าไปกวนเก่าตลอดมันก็บ่ได้แล้วไอ้
อืม
มันต้องเปลี่ยนเลย มันก็ต้องเปลี่ยนกวนเลย กวนนี่คือโมเมนต์กวนหรือกวนนี่คือภู ไปภู
อืม
นอนผา
ไอ้ เงินบ่ถือนำ คือบักเพชรบักพริกนี่ คนบ่ได้ฮี้งงเด้บางคนก็บ่รู้เด้ไอ้เงินหยัง
แต่ว่าหมกเพชรเด้
งงตัวเอา คำอีสานไปว่าคนลาวฟังบางเที่ยก็บ่เข้าใจนะครับพี่น้องมาพี่น้องจี้เข้าบัดนี้
เอาแหละลูก ได้หลายแล้ว หน้าแผลหายน้อง ทำนี่เด้ ซื้อมาซาไปหน่วยประเทศ เห็นจ้ะ
อุ้ย
เออไว้ละ เราซื้อมาให้อีพี่ตึกกีฬา เอาต่อเพชรเทือก
ใหม่บ่
มันนะเลย
เอา
โลว่าพังนุ่ยล่ะเวลาโอโลวะ
เปลี่ยนนะครับอันนี้ เข้าลงตามบวนนั่นได้กินบ่
แค่โทรศัพท์มาแล้วกะจี้สมูก็โลวะ
เอาเชียงออก
อโลทานางมาลูก
ยามร้อนบัดหนาวพี่น้องดูลมดู
ทนางนอนแล้วบ่เลยวะ
โอ้คือยามฮ้อนปัดหนาว
ทนางนอนแล้วบ่วันน้องลูก เคยนอนแล้วบ่วันน้องลูกถ้าเคยเนาะ ย่ำไปชักนะบุกวานกันนะแต่ว่า
สุกกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ดองใสหลานจะไปบ่ เอ้าดองลุงใส่แล้วว่าจะลุงแล้วบัดนี้
สาวคำนางโทรมานะ
เอา
นางว่าละ
ไปบ่
หนาวรู้สึกหนาว
บรรยากาศมันได้บ่
ไป เด็กอยู่อย่าง อีหลาบ่ให้ป่วยอีหลากินเมาแล้วพาเดี๋ยวมาได้รวยกินเมาแล้วพัดมา อีหลา
นี่ครับพี่น้องบัดนี้ กินข้าวจี้
เอารวยมึงโหลดมาเท่าไหร่บัดนี้ อีหลาจะดื้อหลายลูก
มังหลอดอยู่บ้านมันมีแล้ว
เอา
เนี่ย
อือฮึมันก็หวานแล้วก็แซ่บนะลูก
หาคำนางฝากมามาเขา
เอาผักมานะไผ่ลูก
เนาะ
อีหลาเนี่ยบอกให้มึงผักมากินว่ะ
มังหลอด
จะเบิ่งนี่แหละจะเบิ่งกูลงประทามึงเอาแพงไม่ไฟได้ที่ไปไม่ไฟได้ที่ไปแล้วไปทั้งรถแล้ว ครับเขาไปทั้งรถแล้วกล้าพากรู้น้ำเข่าล่ะเว้ยครับเขาไปทั้งย่างเลยอีดูเขาแม่นได้อื่นดอก
เช็ดเลย
เออเออน้ำเบอร์ว่าไปที่ว่าน้ำขาวลองเบิ้งรวย ผักแจ็คถ้วยอีหลายอยากอ่ะ
น้องฟางครับเมียน เงียนนะครับพี่น้องดู ลมแห้งสักขนาดเข้ากินข้าวจี้แล้วแล้วนะครับ
ใบบักขาม
สุรปั่นเออ
เมื่อคืนนี้พากันนอนเนี่ยหนาวหนาว
หนาวเนาะมันเป็นร้านขายเฟือมันนั่นเลยกันเดียว เนาะ ท่านมากก็สิอยากนอนเนาะ
ลงมาพอ
เออสาวแก้วนะ
แก้วกับสาวเซ่
เออ สาวแก้ว <laughs> สาวแก้วอยู่ฟังทั้งคนนะครับเอ้า ผมก็ต้องพังกันขอตัวเอาสั้นว่าขอนอนกันเด้อครับ ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม คลิปนี้จบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับไว้พบกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย